สวัสดีครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ วันนี้ช่างมอสนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาแกะพัสดุนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับนะครับ ลูกค้าส่งพัสดุมาจากนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็ทางเพจเรานะครับ รับปลดล็อกรับซ่อมมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับ ปลดล็อกรายเดือนนะครับปลดรหัสล็อกหน้าจอทุกรุ่นนะครับ ปลดรายเดือนนะครับ หน้าค้างชำระรายเดือนต่างๆนะครับ ทางเพจเรารับทำนะครับ ก็ท่านไหนสนใจนะครับ สนใจที่จะทำนะครับ ก็ทักเข้ามาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ แกะทั้งสองเครื่องออกมาแล้วนะครับ เครื่องหนึ่งนะครับ เป็น Huawei วาย เจ็ด Pro สองพันสิบแปด นะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับ เป็น Huawei วาย เจ็ด Pro สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ทั้งสองเครื่องนะครับ ก็ส่งมาให้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ก็ส่วนรายละเอียดนะครับ ลูกค้าไม่ได้เขียนแจ้งมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะติดต่อไปทางเบอร์โทรนะครับ ก็โอเคครับ ท่านไหนสนใจก็ส่งมาทำได้เลยนะครับ ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ